อ่าโอเคนะครับก็สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับอยู่ในช่อง nayarmz นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่นานมาแล้วนะครับก็ได้กลับมาหลายรอบแล้วน้องๆอาจจะคุ้นกับคำว่ากลับมาหลายรอบนะครับก็จะเป็นสกาไททันนั่นเองนะครับซึ่งกลับมาเป็นรอบที่ไม่สามก็สี่นะครับได้กลับมาแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็สกาไททันก็อยู่อันที่สองนะครับส่วนอัตราการ drop พี่คิดว่ามันอาจจะ drop พิมพ์เขียวกับหินแปลงร่างยากขึ้นนะครับสำหรับน้องๆจะทำกิจกรรมนี้ต้องมีงบพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเพิ่มอัตราการ drop แน่นอนนะครับเพราะว่าได้กลับมาหลายครั้งแล้วแล้วมันก็เป็น skin rare ด้วยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันนะครับก่อนที่เราจะสุ่มนะครับก็ฝากน้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับก็มาตอนนี้เรามีเพชรอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับทุกคนว่าพี่จะได้ไหมครับสำหรับอ่าพิมพ์เขียวนะครับสามใบแล้วก็หินแปลงร่างอีกสามใบนั่นเองนะครับก็พี่ได้ทำการสุ่มมาก่อนแล้วนะครับเนี่ยได้หินแปลงร่างหนึ่งก้อนนะครับคือวิธีการสุ่มของพี่คือเนี่ยพี่มาสุ่มตรงนี้นะครับอ่ายี่สิบแปดใบนะครับก็ได้มาแค่ก้อนเดียวทุกคนคิดว่าเกลือไหมครับก็พี่คิดว่าเกลือมากเลยนะครับสำหรับตัวพี่นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับโอเคมาแล้วเราเริ่มสุ่มจากหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับวอร์มๆก่อนนะวันนี้เราจะไม่กดรีบร้อนนะครับเราจะกดเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันแปลกๆนะครับพี่ไม่เคยดวงดีอะไรขนาดนี้เลยนะครับตั้งแต่สุ่มกิจกรรมมานะครับ ซึ่งไม่เคยแบบสุ่มแล้วครั้งเดียวแล้วเราจะได้ไอ หินแปลงร่างหรือว่าพิมพ์เขียวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักครั้งหนึ่งสิ โอเค นึกว่าจะแปลกๆซะแล้วเดี๋ยวเรามาลองสิบครั้งกันบ้างนะครับทุกคนไม่ใช่สิบครั้งสิห้าครั้งนะครับโอเคห้าครั้งห้าครั้งแบบไม่กดข้ามนะครับน้องโอบอกว่าให้พี่กดข้ามนะครับจะจะได้ไม่เกลือนะครับก็เดี๋ยวเราลองไม่กดข้ามดูก่อน โอเคพี่ควรเชื่อน้องโอแล้วสินะ มาเดี๋ยวเรากดหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าครั้งนะครับสลับกันไปนะอืมผมไม่หยุด แล้วเราเราเราจะลองกดข้ามดูนะครับครั้งนี้นะ น้องโอหลอกพี่แล้วครับ <laughs> พี่โดนน้องโอหลอกแล้วนะครับ X Event นะครับช่อง X Event น่ะ น้องเขาหลอกพี่นะครับบอกให้พี่กดข้าม เนี่ยเนี่ย เฮ้ยทุกคนต้องลองกดครั้งเดียวดูนะครับพี่ว่ากดครั้งเดียวเนี่ยน่าจะดวงดีกว่านะ เดี๋ยวเราลองกดครั้งเดียวดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันแบบ มันแบบมีโอกาสนะทุกคนสำหรับครั้งเดียวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วครับทุกคน ไม่ใช่แล้ว ไหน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 ลองดูอีกสักรอบหนึ่ง อื้อหือ ถ้าหยุดตรงพิมพ์เขียวเนี่ย พี่ว่าดวงดวงพี่น่าจะหมดในกิจกรรมนี้แล้วครับ ถ้าถ้ามันออกนะ เฮ้ย ไม่ใช่แหละ มันแปลกๆแล้วครับทุกคน พี่ไม่เคยออกหินแปลงร่างนะ พี่จะออกแต่พิมพ์เขียวอะ แต่กิจกรรมนี้คือพี่ออกแต่หินแปลงร่างอะทุกคน มันใช่ปะ ทุกคนครับ พี่ว่าพี่น่าจะเกลือแล้วล่ะครับ ไหนไหนลองดูสักตั้งนี่ โอ้ โอ้ ไม่ใช่แล้วทุกคน ทุกคนครับ พี่ว่า เอ่อ กิจกรรมนี้แปลกๆแล้วนะ ตอนนี้ได้เงินครับ เฮ้ย ทุกคนครับ ไม่ใช่แล้ว สวยครับ ได้มาแล้วครับ สำหรับพิมพ์เขียวนะครับ หนึ่งใบนะ ทุกคนครับ มันเกลือมากเลยนะ พี่ว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะลองไม่กดข้ามดูนะครับ ทุกคนก็ โอเค โอเค โอเคครับ เกลือครับ ตามสเต็ปครับ เดี๋ยวลองรีก่อน โอเคครับ สวยครับ ได้พิมพ์เขียวมาอีกหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้เราขาดพิมพ์เขียวอีกแค่หนึ่งก้อนเท่านั้น ไอ้หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ก็เราจะลองกดรีแบบนี้นะครับ แล้วก็ กด อ่า โอเคนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ในอ่าเพจ Lawabux นั่นเองนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนเติมเกม Free Fire นะครับ ผ่านเพจ Lawabux นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้น้องๆพิมพ์เลยนะครับ L A W A B U X นะครับ Lawabux นะครับ แล้วก็ให้น้องๆนะครับ กดไลค์นะครับ อ่า นะครับ เพื่อ อ่า ไม่พลาดนะครับ การเติมเพชรนะครับ จะได้จำกันได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็น้องๆก็ทักข้อความไปเลยนะครับ ว่าเติมเกม Free Fire หน่อยครับ เติมเกม Free Fire หน่อยครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วน้องๆก็รอให้แอดมินตอบนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนแอดมินตอบเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ แอดมินก็ได้ตอบแล้วนะครับ ก็ให้น้องๆมาอ่านเลยนะครับ วิธีการเติมมีดังนี้นะครับ หนึ่ง แจ้งยอดเงินที่ต้องการเติมนะครับ สอง อ่า ทำการชำระที่ wallet เบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ เบอร์ตรงนี้เลยนะ ก็ให้น้องๆเช็คด้วยนะครับว่าใช่ชื่อเบอร์ wallet ตัวนี้ไหมครับ ถ้าใช่น้องๆก็โอนนะครับ พอโอนเสร็จนะครับ ให้น้องๆแจ้งยอดจำนวนหรือว่าสลิปนะครับ ให้แคปสลิปมานะครับ แล้วก็ให้แจ้ง ยู ไอ ดี นะครับ แล้วก็ชื่อในเกมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ rate ก็จะมี ให้น้องๆดูตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับพี่ขอโอนเงินแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวข้ามไปตอนโอนเงินแล้วพี่จ่ายสลิปเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการโอนเงินนะครับชึบ นี่นะครับพี่ก็ได้โอนเงินแล้วนะครับเป็นจำนวนเงินอ่าสองร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับได้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับแล้วก็ให้น้องๆนะครับพิมพ์ ยู ไอ ดี ของน้องๆนะครับพร้อมชื่อในเกมนะครับใครเป็นตัวอักษรพิเศษก็พิมพ์ชื่อคร่าวๆได้นะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นก็ส่งให้เขาเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นน้องๆก็รอเพจเข้าได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเพจเข้าเลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอเพจเข้านะครับแอดมินเขาก็จะส่งบอกว่าส่งของแล้วนะนะครับให้น้องๆเข้าไปเช็คอ่าที่ ไอ ดี ของน้องๆได้เลยนะครับว่าเพจเข้าหรือยังนะครับนี่นะครับเพจพี่ก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเพจพี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตอนนี้หนึ่ง สาม สาม เก้า เจ็ดนะครับลองเอาไปลบดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลย อย่างนี้โอ้โห ใช้ไม่ได้ผลครับ โอเคครับก็ตอนนี้เราดำเนินการมาถึงพิมพ์เขียวใบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าพี่จะเกลือหรือเปล่าครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราได้พิมพ์เขียวมาทั้งหมดครบมาแล้วนะครับสามใบนะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการแลกสกาไททันที่เรารอคอยมานานเลยนะครับคือพี่แลกตัวนี้ได้นะครับแต่ว่า พี่ชอบสกาไททันมากกว่านะครับเพราะว่าสกาไททันเนี่ย มันบวกอัตราในการยิงสองแล้วก็ damage หนึ่งนะครับแล้ว magazine หนึ่งซึ่งดีกว่าสกาชมพูเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้พี่มีอ่าสกาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแลกตัวนี้เลย ปึ๊บ โอเคครับทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับสกาไททันนะครับนี่นะครับ โอเคใช้ทันทีเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าหน้าตาของสกาไททันเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่นะครับสกาไททันของเรานะครับก็สวยไปเลยใช่ปะนี่โชว์หน้าล็อบบี้หน่อยนี่นะครับสำหรับสกาไททันนะครับโอเคนะครับก็น้องๆช่วยกันสรุปด้วยนะครับว่ากิจกรรมนี้พี่เกลือหรือไม่เกลือแล้วก็หมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับซึ่งกิจกรรมนี้พี่คิดว่าพี่น่าจะไม่เกลือนะครับเพราะว่าหมดประมาณน่าจะ สองพัน กว่าเพชรนะครับก็ประมาณนั้นแหละก็โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย